สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางปักหลักหน่วยบนของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับทุกท่าน มีเลข 6 6 ก็เข้าหลักหน่วย หวยออก 64658 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8901237 ตามนี้นะครับ แนวทางปักหลักหน่วยบนของอาจารย์คำนวณได้ 8901237 มาครบแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นผมลงสูตรคำนวณหลักร้อยกับหลักสิบของอาจารย์ไปให้แล้วนะครับ รวมให้อีกครั้งหนึ่ง หลักร้อยของอาจารย์ได้ 7890231 หลักสิบใบตรงกลางนะครับ คำนวณได้ 6789012 มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนมัดรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางสองอาจารย์ด้วยกัน มีแนวทางของแอดฝนกับแนวทางของแอดพิมมี่ ใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดเก่านะครับ ได้ตัวชนเด่นหนึ่งในนั้นก็คือเลข 4 นะครับ ที่เข้าหลัก 10 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ แอดฝนคำนวณได้ 6789012 3 แอดพิมมี่ได้ 0345791 2 ได้ตัวชนเด่นทั้งหมด 6 ตัวก็จะมี 790 123 นะครับ แนวทาง 10 บนชนเด่นงวดใหม่ได้ 790 123 ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยชนเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ มีเลข 6 อยู่ทุกท่าน ได้ตัวชนเด่นก็คือเลข 6 เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 646 สำหรับงวดใหม่ครับแอดฝนคำนวณได้ 47329086 แอดพิมมี่ได้ 34678901 ได้ตัวชนเด่นทั้งหมด 7 ตัวก็จะมี 473 90 86 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน ใบนี้หน่วยบนชนเด่นได้ 4 7 3 9 0 8 6 ต่อมาก็ 2 สูตรมัดรวมนะครับ ระหว่างหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย จัดทำข้อมูลนี้โดยแอดฝน ขออนุญาตส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ มัดรวมแล้วได้ทั้งหมด 42 ชุดทุกท่าน ใครชอบก็ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ มาต่อกันที่แนวทางร้อยบนของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แอดรัชนกคำนวณได้ 3 5 6 หนึ่งในนั้นมีเลข 6 นะครับ ที่เข้าหลักร้อยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 แอดรัชนกคำนวณได้ 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนของแอดสตางค์นะครับ สูตร 10 บนของแอดสตางค์งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้ 3 4 5 6 7 8 9 0 ทุกท่าน 3 4 5 6 7 8 9 0 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดสอสนามบินน้ำทุกท่าน ใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดเก่าที่ผมลงให้อยู่นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์จะมีตัวเด่นแล้วก็มีชุด 2 ตัวมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้น สำหรับตัวเด่นของอาจารย์มี 5 กับ 6 นะครับที่เข้า แต่ว่าชุดที่ติด 6 ของอาจารย์ไม่มี 64 ชุดที่ติด 5 ของอาจารย์นี่มี 58 ลงไปด้านล่างตรงๆนะครับ ทางในเลขงวดก่อนประมาณนี้ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 ทุกท่าน 4 5 6 สำหรับชุด 2 ตัวก็อยู่ด้านหลังนะครับ ชุดที่ติด 4 ก็จะมี 3 4 6 4 5 4 8 4 3 5 6 5 5 5 8 5 6 3 6 6 6 5 แล้วก็ 68 ครับ แนวทางของแอดสอสนามบินน้ำ ต่อมาจะเป็นแนวทางของหนูน้ำทิพย์นะครับ หนูน้ำสมายเป็นแนวทางขนมไทยเด่น 10 ล่างสูตรใหม่ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 927 นะครับ 927 ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างงวดใหม่ คำนวณได้ 380 นะครับ 380 ต่อมาจะเป็นชุดมัดรวมนะครับ สำหรับ สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์ได้ 824 970 นะครับ 824 970 ส่วนชุดที่มัดก็อยู่ด้านบนนะครับ มี 20 23 28 70 73 78 90 93 98 ทุกท่าน แนวทางขนมไทย 2 ตัวด้านล่างของนู๋น้ำทิพย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดลิขิตนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 9 ชุด 2 ตัวก็จะมี 42 43 47 48 92 93 97 แล้วก็ 98 นะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนายหนุ่มทุกท่าน ใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสุด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 นะครับ ตัวที่ชอบ แล้วก็ชุดเด่นก็มี 58 นะครับ ลงไปด้านล่างตรงๆเลยทุกท่าน หวยออก 64658 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือ 2 ใบด้านบนนะครับ 1 ตุลาคม 2568 ตัวเด่นตัวที่ชอบของอาจารย์ก็คือเลข 9 นะครับ ก็คือเลข 9 ชุดเด่นของอาจารย์ก็คือ 97 กับ 95 นะครับ 97 กับ 95 แนวทางแถวบนของอาจารย์นะครับ มี 92 93 72 แล้วก็ 75 3 ตัวได้ 597 297 แล้วก็ 295 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดนายหนุ่ม มาต่อกันที่แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 2 ตัวมี 04 54 34 ชอบ 24 นะครับ แนวทางชุด 3 ตัวของอาจารย์มี 224 234 แล้วก็ 254 ทุกท่าน แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค มาต่อกันที่แนวทางชุด 2 ตัวนะครับ เป็นข้อมูล เลขวงในทุกท่าน ผมได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับ ก็เอามาแบ่งปันส่งต่อผู้ชม ผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดก่อน จะเห็นว่าสูตรคำนวณชุด 2 ตัวของอาจารย์หนึ่งในนั้นมี 46 นะครับ 46 ก็ไปด้านบนตรงๆ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 1 ตุลาคม อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 54 57 58 แล้วก็ 59 ทุกท่าน 54 57 58 แล้วก็ 59 เป็นแนวทางเลขวงในนะครับ มาต่อกันที่แนวทางโครงสร้าง 2 ตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาทั้งบนมาทั้งล่างเลยนะครับ ด้านล่างก็มี 58 นะครับ ด้านบนมี 64 64 นี่เข้าตัวกลับนะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางใบสรุปแต้มเด่นแต้มรองของอาจารย์ทุกท่าน แต้ม 3 ตัว แต้มเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 590 แต้มรองได้ 241 แต้มเด่น 2 ตัวด้านบนของอาจารย์ได้ 149 แต้มรองได้ 026 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มเด่นล่างได้ 124 แต้มรองได้ 986 นะครับ แนวทางของแอดคม มาต่อกันที่แนวทางรับประทาน สน. ด้านล่างของแอดโซยุนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 80 รูดไปจนถึง 89 เลยทุกท่าน วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ 1 ตุลาคม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ